ขึ้นแล้วครับท่าน
ขึ้นเหมือนเหมือนไม่อยากจะขึ้นนะ
จะมาใส่สูตรเก่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
สีน้ำเงินยังอยู่ท้ายอยู่นะครับ
ให้เข้า
วิ่งเลยทิ้งไม้แล้วก็เข้าบังเกอร์
ให้เข้าบังเกอร์
เข้าแล้ว
เลยนะครับ
เข้าบังเกอร์ก่อน
หมุนแล้วครับ หมุนแล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง ขึ้นแล้วครับท่าน
ขึ้นเหมือนเหมือนไม่อยากจะขึ้นนะ
จะมาใส่สูตรเก่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เข้าบังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์ครับ
เรียนแบบกันแล้วนะครับสูตรเดิม
บั้งไฟตะไลนั้นมันจะมีขึ้นอีกนะครับ
ขึ้นอีกแล้ว
นั่นแหละมันขึ้นอีกแล้ว
มันคือมีหลายจังหวะแท้ เอาบว่ากันมันเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง
ฮะ อันนี้เราเพิ่นว่าต้อยหมู ขึ้นนะลงสะก่อน
สูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรชะลอ
สูตรสวรรค์บ้านนาเหินฟ้า แค่ที่คือโลด เห็นเวลาหลายกว่าหมูโพด ก็เลยต้อยหมูสะก่อน
แสดงว่าดูเพื่อนแล้วสูตรนี้ได้เวลาเยอะ ก็เลยต้องชะลอเอวไว้ก่อน ลบกลางสมบูรณ์ครับ
ดอก
ครับ
กลางสมบูรณ์
กลางดี
ครับส่วนมากมันมี
ครับ กลางอ้วนเขาเอิ้นกลางสมบูรณ์
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ถ้าเปลี่ยนเกียร์ทันจังหวะก็พอดี อันนี้มันใส่เกียร์สองเง่าโพด
อ่า ดอกไม้ดอกไม้นะครับหมดแล้วบ่ผู้ใหญ่ดอกไม้เฮาน่ะ กรรมการจำหน่ายดอกไม้ ปีนี้ดอกไม้บ่หลายบ่ฮะบ่บานบ่
สำหรับคณะกรรมการดอกไม้ของเรานะครับก็ ดำเนินกิจกรรมไปเรื่อยๆเพิ่นว่า เห็นผู้พี่น้องมากไอ้มีปักดอกไม้ก็คือมาในงานเฮาเนาะมันเป็นสัญลักษณ์
ขออนุญาต ขออนุญาตแจ้งเวลาทางการของ
ครับลำดับที่สิบสองอาว่าเลยว่าเลยครับ
สวรรค์ สวรรค์มนาเหินฟ้าครับ
มา
ทำไปได้ หกจุดศูนย์สอง วินาที เนื่องจากบั้งไฟ ตกลงถึงพื้นแล้วนะครับ
อันอันคืนอีกว่านับบ่
ไม่ครับ
โอเคนะครับ
โอ้ย
บั้งไฟบ้างเมื่อกี้สวรรค์บ้านนาเหินฟ้า เนื่องจากขึ้นไปแล้วสัมผัสพื้นดินครั้งที่หนึ่งถือว่าสิ้นสุดจับเวลาได้ หกจุดศูนย์สอง วินาที นะครับส่วนจังหวะสองเบิ้ลสองนั่นเพิ่นบ่นับ เจ้าสิเบิ้ลสองเบิ้ลสามนี่เพิ่นว่าเอาเด้อหมอภาษิตว่าห้อยข่อยก็อยากเบิ้ลอยู่ได้เพิ่นว่า <laughs> ตามกติกาที่เราประชุม